คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เข้าช่วงฤดูฝนแล้ว พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหลายๆท่าน ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเพื่อเปิดกรีดต้นยางกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่จะเปิดกรีดต้นยางกันอย่างไรให้ได้ผลผลิตน้ำยางสูง มีคุณภาพ และยังขายได้ราคาดี ไปติดตามข้อมูลดีๆเหล่านี้จากนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ ศูนย์วิจัยยางฉะเชิงเทรากันค่ะ
ค่ะเราก็ควรจะมาดูว่าสวนยางของเราเนี่ย ถ้าเป็นสวนยางใหม่นะคะเราก็จะมีการตรวจวัดว่าต้นยางเราได้ขนาดเปิดกรีดหรือเปล่า โดยลักษณะขนาดต้นที่ได้ขนาดเปิดกรีดที่แนะนำก็คือมีขนาดเส้นรอบลำต้น 50 เซนติเมตรวัดที่ความสูง1.50 เมตรจากพื้นดินนะคะ แล้วก็จะต้องมีจำนวนต้นไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งสวน ก็คือในสวนยางเราถ้าปลูกไว้ 500 ต้น เราจะต้องมีต้นยางที่ได้ขนาด เปิดกรีด ก็คือขนาดเส้นรอบลำต้น 50 เซนเนี่ยไม่น้อยกว่า 250 ต้นนะคะ เราถึงจะเปิดกรีดได้ สำหรับสวนยางที่เปิดกรีดมาแล้วเราก็ควรจะมาตรวจเช็คหน้ายางว่ามุมกรีดยางเราได้ไหมแล้วก็ทำรอยเปิดกรีดทำเส้นแบ่งหน้ากรีดเพื่อว่าจะเตรียมสำหรับต้นยางที่จะเปิดกรีดในฤดูฝนนี้นะคะ
อย่างไรก็ตาม หากเกษตรกรไม่ปฏิบัติตามข้อแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ก็อาจจะเกิดผลกระทบโดยตรงต่อตัวเกษตรกรได้ค่ะ
ค่ะในการกรีดยางในช่วงฤดูฝนนะคะ เมื่อเราเริ่มเปิดกรีดใหม่ต้นยางยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ เพราะฉะนั้นการกรีดยางไม่ควรจะใช้ระบบกรีดถี่เราอาจจะเริ่มเปิดกรีดเนี่ยวันเว้นวันไปซะก่อน ไปสักระยะหนึ่งก่อน เมื่อต้นยางสมบูรณ์แล้ว ได้รับธาตุอาหารที่จะบำรุง ซ่อมแซมส่วนที่ของต้นยาง แล้วก็ช่วยในการสร้างอาหารเนี่ยเราถึงจะเพิ่ม วันกรีดขึ้นมาเป็น2หยุด1ก็คือกรีดติดต่อกัน2วันแล้วก็หยุด1วันนะคะเพราะต้นยางต้องการใช้เวลาในการที่จะสร้างน้ำยาง ในกระบวนการสร้างน้ำยางเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถ้าเรากรีดถี่ก็จะทำให้ผลผลิตก็ลดน้อยลง ปริมาณเนื้อยางแห้งก็ลดน้อยลงด้วยตรงนี้นะคะ ก็คือจะเกิดผลเสียกับเกษตรกร แล้วก็นอกจากนั้นก็จะทำให้ต้นยางทรุดโทรม การกรีดถี่เกินไปก็จะทำให้ ต้นยางเริ่มแสดงอาการเปลือกแห้งนะคะ
และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เกษตรกรไม่ควรมองข้ามในการทำสวนยางนะคะ เพราะเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้ผลผลิตดีและมีคุณภาพค่ะ หรือถ้าหากเกษตรกรท่านใดต้องการข้อมูลเกี่ยวกับยางพารา ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1174 หรือเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ rubberthai.com ค่ะ